เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการทดสอบวงจรเบื้องต้น หลังจากที่เราเข้าตู้เสร็จต่อวงจรเสร็จเนี่ย ก่อนจะ on ระบบ มันควรต้อง test ก่อน ถ้ามัน on ขึ้นไปแล้วมันช็อตทีหลังเนี่ยมันก็เกิดความเสียหายได้ แต่เราสามารถป้องกันการช็อตได้ ต่อเสร็จ test ซะก่อน เครื่องมือมีความจำเป็น ไม่จำเป็นต้องมีของดี ไม่จำเป็นต้องมีของแพง แค่ใช้มันให้เป็นนะครับ การมีเครื่องมือดีบวกกับฝีมือ มันก็จะทำให้งานออกมาดี แต่ไม่ได้หมายความว่าของที่ราคาไม่แพงแล้วมันจะไม่ดี ดีไม่ดีมันอยู่ที่การใช้นะครับ โหมดแรกที่อยากใช้ให้ชิน ที่อยากให้ใช้เป็นประจำก็คือโหมด buzzer โหมดที่วัดค่าความต่อเนื่องนั่นแหละ โหมดที่มันวัดแล้วดังปี๊ดอ่ะเนี่ยโหมดเนี้ยมัน test ได้หลายอย่างนะครับสำหรับงานไฟฟ้ายิ่งเป็นมือใหม่ จริงๆแล้วไม่อยากจะบอกหรอกว่ามืออาชีพอะไม่ว่าเขาจะเข้างานเล็กงานใหญ่ก่อนจะ on ระบบเขาจะ test ก่อนทุกครั้ง ผมก็เห็นแต่มือใหม่นี่แหละ ไม่ค่อย test กัน อย่างกรณีเข้าวงจร มันก็จะมีอยู่ 2-3 อย่างที่เราจะต้องวัด อย่างกฎเหล็กข้อแรกก็คือ L กับ N จะต้องไม่เจอกัน จะต้องไม่เชื่อมถึงกัน ในวงจรเราจะต่อไงก็ได้ ก่อนจะ on ก็ต้อง test ก่อน ที่เราจะพอ test ได้ก็ลองจิ้ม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 ดู ถ้า L กับ N ไม่เชื่อมถึงกัน นั่นคือผ่าน step แรกนะครับ step ต่อมาก็คือ N กับ G ถ้าเป็นตู้คอน sumer ประธานก็คือรับไฟตรงจากการไฟฟ้าเนี่ย ตามมาตรฐานเขาก็ให้เอา neutral เข้าที่ bar ground แล้วค่อยไป main ฟังอย่างนี้ก็เหมือน neutral และ ground มันเชื่อมถึงกัน แต่มันมี2สถานะนะครับ อันเนี้ยค่อยๆศึกษาไป ค่อยๆเรียนรู้ไป neutral และ ground เนี่ยมันจะมีผลกับระบบ โดยเฉพาะที่มีระบบกันดูดหรือมี main กันดูดเนี่ย ในกรณีที่ยังไม่ on circuit ในกรณีที่ยังไม่เปิด main เนี่ย neutral และ ground จะต้องไม่เชื่อมถึงกันนะ ถ้ามันเชื่อมถึงกันแล้วคุณ on ไฟเนี่ย main กันดูดมันจะทิป ถ้ามันเชื่อมถึงกันต้องแก้ อาจจะมีการต่อวงจรผิด แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา on ระบบ neutral และ ground มันจะเชื่อมถึงกันโดยผ่าน main อย่างนี้คือถูกนะถ้าเป็นระบบมี main กันดูดนะครับ ต่อให้มี main กันดูดไม่มี main กันดูดควรจะเป็นเช่นนี้นะโดยเฉพาะมี main กันดูดเนี่ยถ้าไม่เป็นแบบนี้เนี่ย main กันดูดจะ on ไม่ได้นะส่วนวงจรภายในถ้าเราปิด main breaker ไว้ ไม่ว่าเราจะไปจิ้มที่ไหนระหว่าง3อันเนี้ย LNG เนี่ยมันจะต้องไม่เชื่อมถึงกัน ลองเอาไปทดลองดู มันช่วยได้ครับ การ test วงจรก่อน on ระบบเนี่ยมันช่วยได้ แล้วก็เป็นการลดอันตรายลดอุบัติเหตุที่มันจะเกิดขึ้นจากการช็อตจากการผิดพลาดของเราเองได้นะครับ